ตอนนี้ช่องของเราก็มีเพจ Facebook แล้วนะครับ ฝากเพื่อนๆเข้าไปกดไลค์กดติดตามกันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง inch วันนี้เราก็อยู่กันในเกม FIFA Mobile 21 กันเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็อยู่กับกิจกรรม ใหม่อ่ะไม่ใช่กิจกรรมใหม่ที่ต้องบอกว่ากิจกรรม เก่าแต่ว่ามาทุกเดือนนะครับก็คือกิจกรรม POTM นั่นเองนะครับก็เพิ่งมาแล้วนะครับสำหรับกิจกรรม POTM ประจำเดือน January หรือว่าประจำเดือนมกรานะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็ มีมาทุกเดือนนะครับแต้มที่สะสมกันไว้ก็สามารถเอามาทบใช้ในเดือนนี้ได้นะครับเราก็จะมาดูนะครับสำหรับวิธีการเล่นผมก็เคยได้พูดไปหลายคลิปแล้วนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะรวบๆให้ฟังแล้วกันนะครับง่ายๆนะครับเผื่อว่านักเล่นมือใหม่เพิ่งเข้ามายังไม่ทราบนะครับว่าวิธีการเล่นเล่นยังไงนะครับเมื่อเราเข้ามานะครับมันก็จะมีการให้เราเลือกว่าเป็น VSA Tournament กับ Head to Head Tournament นะครับอันนี้ผมจะเลือกเป็น VSA Tournament นะครับเพราะว่าเร็วดีนะครับสำหรับวิธีการเล่นนะครับเมื่อเราเลือกเป็น VSA มาแล้วนะครับเขาก็จะให้เราเล่นทั้งหมด30เกมนะครับซึ่ง ใน30เกมมันก็จะมีตาราง เป็นตารางคะแนนแล้วก็ตารางรางวัลนะครับก็เมื่อเราชนะ1เกมมันก็จะได้เป็นแต้ม POTM แล้วก็เป็นเหรียญนะครับก็จะเป็นตามนี้นะครับ3เกมนะครับ5เกม7เกมนะครับ9เกมนะครับ11เกมนะครับ แล้วก็มี13เกมนะครับสูงสุดก็คือเล่นได้ทั้งหมด26เกมก็จะได้เป็น POTM จำนวน100เลยนะครับซึ่งในการแลกของรางวัลในแต่ละครั้งจะต้องใช้100นะครับเราก็จะมาดูกันนะครับว่าใน ของรางวัลในเดือนนี้เป็นนักเตะคนไหนนะครับ สำหรับวิธีการเล่นนะครับเขาจะมีเวลาเล่นให้เราทั้งหมด7วันคือกิจกรรมมันมี7วันนะครับแต่สำหรับวิธีการเล่นเขาท้าให้เราเล่นได้แค่3วันนะครับซึ่งถ้าวันที่4วันที่5วันที่6ก็อาจจะไม่มีใครเล่นด้วยแล้วนะครับก็เขามีเวลาให้เราเล่น3วันแต่ที่เขาขึ้นว่า7วันก็คือการแลกรับของรางวัล ได้7วันนะครับ มาต่อกันที่ของรางวัลนะครับซึ่งของรางวัลที่เราจะแลกนะครับเราจะต้องไปแลกในหน้าของ store นะครับซึ่งถ้าเรามีแต้มแล้วนะครับ นี่นะครับซึ่งถ้าเรามีแต้มครบ100นะครับเราก็จะมาแลกเลยนะครับสำหรับของรางวัลประจำเดือนมกรานี้นะครับก็คือนักเตะคนนี้นะครับชื่อ เอ็นนาซิรีนะครับก็ถ้าอ่านชื่อผิดหรือว่าสะกดชื่อผิดยังไงก็ต้องขออภัยนะครับเป็นนักเตะโมร็อกโกนะครับเป็นนักเตะจากเซบีย่านะครับ ก็ในตำแหน่ง ST ในตำแหน่ง OVR 92 นะครับก็ดูค่าพลังกันสักนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าจบสกอร์ดีนะครับ107นะครับ ก็โหม่ง105นะครับกระโดด98นะครับเป็นนักเตะที่โหม่งทำประตูได้เยอะนะครับสำหรับบูที่ใช้ก็เป็น Second Strike นะครับ ส่วนสูง188นะครับสูงดีเลยนะครับน้ำหนัก78นะครับ ก็สำหรับแต้มนะครับของผมก็มีอยู่ 35 นะครับ สำหรับเดือนนี้ก็น่าจะเล่นสักประมาณ 24 เกมก็น่าจะได้ครบ100ก็จะสามารถแลกได้แล้วนะครับแต่ส่วนมากเขาก็จะแลกกันมาขายนะครับสำหรับกิจกรรม POTM ก็มีง่ายๆสั้นๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็แวะมาทักทายกัน จะได้ไม่ลืมกันนะครับ มีตรงนี้ซื้อแพ็คด้วยนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะซื้อแพ็คเพิ่มนะครับ599 บาทก็จะได้ 25 แต้มนะครับสำหรับคนที่ต้องการแต้มจะแลกในเดือนนี้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่มีแต้มก็เก็บไว้แลกเดือนหน้าได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ